วันนี้นะครับทุกคนจะพาทุกคนนะครับมาทำความเข้าใจการทำงาน และก็การใช้งาน CSS clamp function กันแบบง่ายๆเลยนะครับ ทุกคนเคยไหมครับที่ต้องเขียน media query ซ้อนกันหลายๆชั้น แค่เพื่อจะปรับขนาดตัวอักษรหรือว่าความกว้างของ element ให้พอดีกับทุกหน้า วันเนี้ยผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ clamp function ใน CSS นะครับ บอกเลยว่าเป็นฟังก์ชันเด็ดมากๆ ที่จะช่วยเราเนี่ยทำเว็บได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผม จริงๆ ฟังก์ชัน clamp ตัวเนี้ยนะครับ มันเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่มีมานานแล้วนะครับ เชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยก็อาจจะเคยเห็นมา หรือหลายๆ คนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยใช้นะครับ วันนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวจะพามาดูว่ามันมีข้อดียังไงนะครับ ทีนี้มาอธิบายก่อนว่าไอ้ clamp function ตัวเนี้ยมันคืออะไร ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้นะครับ มันเป็นฟังก์ชันที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถกำหนดค่า CSS แบบยืดหยุ่น โดยที่มันจะจำกัดให้อยู่ในขอบเขตที่เราต้องการได้ ทำให้การทำ responsive design ลื่นไหล และก็จะทำให้โค้ดเนี่ยมันสั้นลงด้วยนะครับผม ทีนี้เรามาพูดถึงการทำงานของ clamp กันนะฮะ หลักการทำงานของมันเนี่ยก็คือตรงไปตรงมามากนะครับ โดยที่ตรงนี้ฮะถ้าทุกคนมาสังเกตนะ มันจะมีการรับค่ามา 3 ค่าตรงนี้เห็นไหม ก็จะมี min มี preferred แล้วก็มี max นะครับ ก็คือค่าต่ำสุดนะฮะ min หรือว่า minimum นะครับ จากนั้นก็คือค่าที่ต้องการก็คือ preferred นะครับ แล้วก็ค่าสูงสุดก็คือ maximum นะครับ หรือว่า max นะฮะ ทีนี้นะครับ ไอตัว min เนี่ย มันก็คือค่าที่น้อยที่สุดที่สามารถจะเป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่าค่า preferred คำนวณออกมาได้น้อยกว่านี้เนี่ย เบราว์เซอร์ก็จะใช้ค่า min แทนนะครับ จากนั้น preferred นะครับ preferred เนี่ยก็คือค่าที่เราเนี่ยอยากให้เป็นจริงๆ ซึ่งมันก็มักจะเป็นค่าที่ยืดหยุ่นตามขนาดหน้าจอนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราใช้เป็น unit VW ก็คือ viewport width แล้วก็สุดท้ายครับ อันนี้ก็คือ max นะครับ อันนี้จะเป็นค่าที่มากที่สุดที่สามารถจะเป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่าค่า preferred คำนวณออกมาได้มากกว่านี้ เบราว์เซอร์เนี่ยก็จะใช้ค่า max แทนนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆนะครับก็คือ clamp เนี่ยมันจะพยายามใช้ค่า preferred ตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะใช้เสมอตราบใดที่ค่าที่คำนวณได้ยังอยู่ระหว่าง min และก็ max นั่นเองนะครับผม โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาดูวิธีการใช้งานแล้วก็มาดูตัวอย่างกันนะครับ จริงๆ เราสามารถใช้ตัว clamp function เนี่ยกับ property ที่มันรับค่าเป็นตัวเลขได้แทบทุกชนิดเลยนะครับ อย่างเช่นการกำหนดขนาด font size การกำหนดขนาดความกว้าง padding margin อะไรพวกนี้ก็คือสามารถใช้ได้เลยแบบนี้นะฮะ อ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างที่1นะครับ ก็คือจะเป็นการทำ fluid typography นะครับ หรือว่าการทำให้ตัวอักษรเนี่ยมันปรับขนาดตามหน้าจอนะครับ ตรงนี้จะถือว่าเป็นเคสที่นิยมใช้ตัว clamp function มากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าแทนที่เราเนี่ยจะใช้ media query เพื่อทำการเปลี่ยน font size ในแต่ละ break point ใช่ไหม เราสามารถเขียนได้ในบรรทัดเดียวเลย ก็คือทำแบบนี้ อ่ะก็มาดูกัน เดี๋ยวตรงเนี้ยค่า min นะ ค่าที่น้อยที่สุด เดี๋ยวผมจะกำหนดเป็น 1.5 rem นะครับ จากนั้น preferred นะครับ ก็คือเอาเป็น 5 VW ก็คือ viewport width นะฮะ จากนั้นก็คือค่าที่มากที่สุดเป็น 3 rem นะครับผม โอเคนะ ทีนี้มาอธิบายนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ 1.5 rem ตัวนี้ก็คือขนาดตัวอักษรของตัว h1 เนี่ย มันจะไม่เล็กไปกว่า 1.5 rem นะครับ ไม่ว่าหน้าจอจะแคบแค่ไหนนะครับ ทีนี้ต่อมาครับก็คือ preferred นะครับ อันเนี้ยขนาดตัวอักษรที่เราต้องการเนี่ยก็คือ 5%ของความกว้างหน้าจอก็คือ viewport width นะครับ ซึ่งมันก็จะปรับขนาดไปตามหน้าจอนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ 3 rem ตรงนี้ค่า max นะครับ ค่าที่มากที่สุดก็คือขนาดตัวอักษรของ h1 เนี่ยจะไม่ใหญ่ไปกว่า 3 rem แม้ว่าหน้าจอจะกว้างมากๆก็ตามนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะ ตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าขนาดมันจะมีแบบการปรับขนาดฟอนต์ขึ้นมาใช่ไหมอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมคลิกขวา inspect นะครับ แล้วก็เปิด dev tool ขึ้นมา นี่ผมเลื่อนให้ทุกคนดูเห็นไหมนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าตัวอักษรเนี่ยมันก็จะมีการปรับขนาด เห็นไหม โอเคนะครับ อันนี้คือ นี่ค่าที่มากที่สุดใช่ไหมนะครับ หรือเดี๋ยวผมลากแบบนี้ให้ดูนะครับนี่ อันนี้คือขนาดหน้าจอกว้างและฟอนต์ก็ยังมีขนาด 3 rem นะครับ ก็จะไม่ใหญ่ไปกว่านี้นะ ถ้าผมย่อขนาด เล็กลงมาเห็นไหมนะครับ นี่ ซึ่งค่าที่ต่ำที่สุดก็คือ 1.5 rem เห็นไหมว่าฟอนต์มันก็จะไม่เล็กไปกว่านี้แหละนะครับ โอเคนะครับผม ซึ่งก็นี่ครับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็คือขนาดตัวอักษรเนี่ยมันจะค่อยๆ ปรับขนาดอย่างลื่นไหลเลย อย่างที่ทุกคนเห็นตามขนาดความกว้างของหน้าจอนะครับ โดยที่มันก็จะมีขอบเขตที่ชัดเจนก็คือ จะไม่เล็กหรือจะไม่ใหญ่จนเกินไปนั่นเองนะครับผมโอเคนะทีนี้มาดูตัวอย่างที่2นะครับทุกคนก็คือการกำหนดความกว้างของ layout นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถใช้ clamp function เพื่อกำหนดความกว้างของคอนเทนเนอร์หลักในหน้าเว็บได้เช่นกันนะครับ เพื่อให้เนื้อหาเนี่ยมันไม่แคบหรือว่ากว้างจนอ่านยากเกินไปนะครับก็มาดูกันเดี๋ยวผมกลับมาที่ HTML แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะมีคอนเทนเนอร์นะก็สร้าง div class container ขึ้นมา แล้วผมจะมีเป็น tag p นะครับ มี lorem โอเคนะ นี่นะฮะ เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาใช้ตัว clamp function กับตัว class container กันก็มาที่ css นะครับ ก็จะเข้าถึง class selector container นะฮะ แล้วทีนี้ผมจะมากำหนด width แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน clamp นะครับผม แล้วก็กำหนดค่าที่น้อยที่สุดก็คือ 320 พิกเซล จากนั้นค่าที่เราอยากให้มันเป็นจริงๆนะครับผม ก็คือเดี๋ยวผมจะกำหนดเป็น 80% นะครับ แล้วก็ค่าที่มากที่สุดก็คือ 1,200 พิกเซล โอเคนะครับผม ทีนี้มาอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ 320 พิกเซลเนี่ย ก็คือความกว้างของคอนเทนเนอร์เนี่ย จะไม่น้อยกว่า 320 พิกเซลนะครับ จากนั้น 80%ตรงนี้ก็คือความกว้างที่เราต้องการเนี่ยก็คือ 80%ของ element แม่นะครับ ก็คือตัวคอนเทนเนอร์เนี่ยนะครับ จากนั้น 1,200 พิกเซลตรงนี้ก็คือความกว้างจะถูกจำกัดไว้ไม่ให้เกิน 1,200 พิกเซลบนหน้าจอที่กว้างมากๆนะครับผม โอเคนะอ่ะก็กดเซฟทีนี้มาดูผลลัพธ์กันนี่ ทุกคนก็จะเห็นว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมให้มันอยู่กึ่งกลางแล้วกันก็คือเดี๋ยวผมจะมีการใช้margin zero auto นะครับ โอเคนะ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมย้าย h1 มาข้างในดีกว่า ให้มันอยู่ข้างในคอนเทนเนอร์ด้วย โอเคนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองมาขยายดูนะครับ นี่เห็นไหม ลองย่อขนาดปึ๊บ เห็นไหมนะครับ นี่เห็นไหม ซึ่งเนี่ยทุกคนก็จะเห็นนะว่าเราก็สามารถที่จะใช้นะครับตัว clamp function สำหรับการกำหนดความกว้างของคอนเทนเนอร์หลักหรือว่า parent element ในหน้าเว็บได้แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เพื่อให้เนื้อหาเนี่ยมันไม่แคบหรือว่ากว้างจนอ่านยากจนเกินไปเห็นไหมนะครับ เนี่ยจริงๆถ้าเราจะปรับนะสมมุติว่าอ่ะผมเอาสัก 60เนี่ยมันก็จะเล็กลงมาอีกนะครับ นี่ก็ลองมานี่ดูเห็นปะ โอเคนะครับ เนี่ยเราก็ปรับตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผมก็คือค่าที่เราต้องการเนี่ยมันก็จะ 80%ใช่ไหมนะครับ โอเคนะเนี่ยก็สามารถเอามาใช้แบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้มาพูดถึงข้อดีของการใช้ clamp function นะก็คือ 1 เลยโค้ดเนี่ยมันจะสั้นแล้วก็สะอาดขึ้นนะ เพราะว่าเราเนี่ยลดการใช้ media query ที่ซับซ้อนนะครับทำให้โค้ดอ่านง่ายแล้วก็ดูแลรักษาง่ายขึ้นนะครับ จากนั้น 2 ก็คือประสบการณ์ใช้งานที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่า element ต่างๆ เนี่ยมันจะปรับขนาดอย่างลื่นไหลก็คือ fluid ตามการย่อหรือว่าการขยายของหน้าจอเลยนะครับ ไม่ใช่แบบเป็นการกระโดดเปลี่ยนขนาดตาม breakpoint เหมือนตอนที่เราใช้เป็นแบบ media query นะครับ แล้วก็ 3 ก็คือเราสามารถควบคุมได้เต็มที่เลยนะครับ เราสามารถกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนให้กับดีไซน์ของเราได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ซึ่ง clamp function เนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง แล้วก็มีประโยชน์อย่างมากนะสำหรับการทำ responsive design ให้กับเว็บไซต์ในยุคปัจจุบันเลยนะครับ ก็นี่แหละ ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ในโปรเจกต์ของทุกคนดูนะครับ รับรองว่าจะติดใจแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ โดยการสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับผมหรือหากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้นะครับ ผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ